มหาสารคาม ระดม สอง อำเภอ เปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ปลุกพลังเงียบ ปักป้าย ต้านนักการเมืองโกงกินแผ่นดิน นายอานนท์ แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทย นางนิตยา ดาโล ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันภาคอีสาน และประชาชน ร่วมกับนางหนูเรียม อินทรักษ์ ผู้ใหญ่บ้านเหล่านาด นางอมรา เดชบุรัมย์ นายอภิชาติ คงแสนคำ รองนายกอบต.ดอนหว่าน นายอนันต์ มาพรหมราช ผอ.โรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลดอนหว่าน นายสลาวุธ พันชมพู ผู้ใหญ่บ้านหล่ม นายสกล เดชบุรัมย์ ผู้ใหญ่บ้านดอนหว่า นายสนอง ศรีบุญเรือง ผู้ใหญ่บ้านดอนหว่าน นางจงจิต ทองภู ผู้ใหญ่บ้านหนองค้อหมู่ นายชัยศักดิ์ พันต้น ผอ.โรงเรียนบ้านหนองหล่มน้อย หนองหล่มใหญ่ และประชาชนจำนวนมาก เปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน สอง อำเภอของจังหวัดมหาสารคาม คืออำเภอเมืองและอำเภอกุดรัง รวม สี่สิบสาม หมู่บ้าน ตามแนวทางของแรมโบ้ นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านและชนบทมาร่วมกันแสดงพลังในการเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนตามสโลแกนที่ว่าอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ณ ศาลากลางบ้านหนองโดน ตำบลนาโพ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายสมพรบุญพาที่ปรึกษานายกอบจ.มหาสารคาม นายบุญคงแสงสิทธิ์ นายกอบต.หนองแวง นายทองพูน จันศรี ประธานสภาอบต.ห้วยเตย นายบุญยง ธรรมการุณ ผู้ใหญ่บ้านหนองโดน นายอุทัย รัตรองใต้ ผู้ใหญ่บ้านธรรมพัฒนา นางสุพรรณี โลเชียงสาย ผู้ใหญ่บ้านหนองคูนทอง นางอภิรมย์ นิตยรส ประธานวิสาหกิจชุมชน และประชาชน เปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันเป็นจำนวนมาก นายอานนท์ แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า นักการเมืองที่โกงกินแผ่นดิน และจาบจ้วงล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่าคิดเนรคุณแผ่นดิน เพราะบาปกรรมจะตามสนอง จะไม่มีแผ่นดินอยู่ ต้องไปจบชีวิตลงต่างประเทศ เหมือนกับหลายๆคนที่คิดทรยศต่อแผ่นดิน พระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนเทวดาที่ทำให้พวกเรามีอยู่มีกิน ร่มเย็นเป็นสุข มาจนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยพระบารมีใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร พวกเราต่างปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ด้วยพระบารมีฟื้นฟูปัตตภีไทย ดังหยาดทิพย์ชโลมแผ่นดิน ไม่มีก้อนดินใดในแผ่นดินนี้ที่น้ำพระหฤทัย ของพระองค์กษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ไปไม่ถึง พวกตนจึงขอประกาศอยู่อย่างจงรักขอตายอย่างภักดีไปตามจุดต่างๆ ในการเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ตนและทางนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนทุกพื้นที่ของภาคอีสานรวม ยี่สิบ จังหวัด ต่างขานรับการเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ประชาชนชาวอีสานทุกคนเป็นพลังเงียบที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ทุกวันนี้ทุกคนประกาศพร้อมกันจะไม่เป็นพลังเงียบ จะขอออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ นายอานนท์ได้กล่าวต่ออีกว่า ถ้าหากประเทศไทยไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้น นักการเมืองและข้าราชการประจำจะไม่เห็นคุณค่าของประชาชน แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงปัดเป่าช่วยเหลือข้าราชการที่ดีและนักการเมือง ที่มีน้ำใจมีกำลังใจในการทำงาน อย่างน้อยก็รู้ว่าฟ้ามีตาสวรรค์มีใจ และทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในพระเนตรพระกรรณ เพราะถ้าหากไม่มีสถาบันซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทย ก็อาจนำมาสู่ปัญหานักการเมืองจะทะเลาะตบตีกันหนักมาก จนไม่มีใครฟังใคร ประชาชนจะถูกยุยงปลุกปั่นให้ออกมาทะเลาะกันรุนแรงเพื่อผลประโยชน์แต่ละฝ่าย โดยไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครฟังใคร บ้านเมืองจะวุ่นวายมากขึ้น เพราะขาดผู้ที่มีบารมี พอที่ทุกคนเต็มใจรับฟัง ดีไม่ดีจะตีกันตาย อาจก่อให้เกิดสงครามกลางเมือง และที่สำคัญประชาชนจะเคว้งคว้าง ขาดศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจ ความคิดในการเสียสละ ทำเพื่อบ้านเมืองจะลดลง ประเทศไทยอาจจะแตกแยก แบ่งออกไทยเหนือ ไทยใต้ ต่างชาติจะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทย แผ่นดินไทยจะร้อนระอุไม่ได้แตกต่างจากหลายๆประเทศที่สิ้นชาติ หรือแบ่งออกเป็นหลายๆประเทศ แน่นอน ว่าชาติมหาอำนาจย่อมหวังเข้ามาแทรกแซงไทยหลายๆประเทศ เมื่อสิ้นสถาบันแล้ว มหาอำนาจก็จะเข้ามาครอบงำ ทำให้ต้องตกเป็นเบี้ยล่างของชาติมหาอำนาจ ซึ่งพวกเราคงไม่มีวันยอม จำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราคนไทยต้องดำรงรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน